สุตตะยัง ช่วยแก้ปัญหา กลุ่มคนที่ยังทุศีล หรือมีศีล หรือราคะกล้า หรือมักโกรธหรือฟุ้งซ่าน ให้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม ถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม คติที่ได้ของเขาคือสกทาคามีบุคคล นะ อยู่ในมิคสาลาสูตร พระองค์ตรัสแบ่งคนในโลกทั้งหมดเนี่ยเป็นบุคคลสิบจำพวก ในสิบจำพวกเนี่ยมีห้ากลุ่ม กลุ่มทุศีล กลุ่มมีศีล กลุ่มราคะกล้ากลุ่มมักโกรธกลุ่มฟุ้งซ่าน ในห้ากลุ่มนี้จะมีสองพวก พวกฟังสุตตะกับไม่ฟัง ฟังกับไม่ฟังฟังกับไม่ฟังทั้งหมด รวมเป็นสิบ นะ ทั้งหมดนี้หลักการเดียวกันคือ ถ้าไม่ฟังคำตถาคต ไปทางเสื่อมไม่ไปทางเจริญ พวกรักษาศีลเหมือนกันรักษาศีลดีแต่ไม่ฟังคำตถาคตจะไปทางเสื่อมไม่ไปทางเจริญเห็นนะ แต่กลับกันถ้าฟังคำตถาคตแม้จะอยู่กลุ่มทุศีลจะไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมอย่างเดียวเห็นไหม อ่า เห็นไหมอำนาจของสุตตะเปลี่ยนแปลง กรรมได้หลายอย่างอืมนี่ อันนี้พระผู้มีพระภาคก็ทรงยืนยันเลย ด้วยคุณสมบัติห้าอย่างคืออะไร คนที่จะได้อย่างนี้จะต้อง รู้ชัดเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งความเป็นผู้ทุศีล โยมทุศีลอยู่เนี่ย โยมต้องรู้ช่องทางหลุดพ้นว่าจะหลุดยังไง โยมต้องรู้ว่าการทุศีลเนี่ยมันเกิดจากการคิดก่อนใช่ไหมอืม การคิดเราจะต้องควบคุมยังไงคือสัมมาสังกัปปะคือทิ้งความคิดอกุศลใช่ไหมนี่ นั่นคือเรารู้ช่องทางและรู้จนกระทั่งขณะของการหลุดพ้นเลยว่าหลุดยังไงนั่นคือโยมต้องเสพสุตตะจนกระทั่งรู้ช่องทางหลุด นี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองเขากระทำกิจอันเนื่องด้วยการฟัง ก็คือเขาฟังคำพระพุทธเจ้า นะ เราทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผู้หูสูตรการจะเป็นผู้หูสูตรก็คือฟังบ่อยๆฟังมากๆนะ อ่า เขา แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ เข้าใจ แล้วสุดท้ายคือ ได้วิมุตติอันเกิดแต่ในสมัย วิมุตติเกิดแต่ในสมัยคือสมาธิ ชั่วคราวที่พอได้บ้าง แค่นี้เอง พระผู้มีพระภาคจะทรงรับประกันแล้วว่า คนคนนี้จะไปทางเจริญอย่างเดียวไม่ไปทางเสื่อม